ถ้าจะเอาให้เห็นภาพให้ง่ายมานัดชะรีอะห์อิสลามห้ามอีกอย่างหนึ่งก็คือการห้ามฆ่าตัวตาย
อืม
นี่เลยถูกต้องเลยคือปกป้องชีวิต
อ่ะอันนี้ตรงตัวที่สุดแล้ว
ตรงตัวแล้ว
ตรงตัวที่สุดแล้ว
ห้ามฆ่าตัวตายห้ามฆ่าคนอื่น ห้ามฆ่าผู้อื่นนี่ก็คือปกป้องเออชีวิต
อืม อ่าผมผมผมเสริมเรื่องการฆ่าตัวตายนิดนึงว่าเหตุผลของมันเนี่ยอ่ามันเป็นการรักษาชีวิตและอีกอันนึงคือศาสนาอิสลามเนี่ยเราเชื่อว่าชีวิตเราไม่ใช่เจ้าของนะ
ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าของมานะ
ร่างกายเราอัลเลาะห์เอ่ออัลเลาะห์เป็นเจ้าของเหมือนกัน
ใช่ครับ
ชีวิตเราอัลเลาะห์เป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นของที่เอ่อเจ้าของเขาเขายืมให้คุณใช้เนี่ย
อืม
นะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับมันก็ได้โดยที่ไม่สนใจ เขาเรียกว่าข้อตกข้อตกลงของการใช้งานนะเหมือนแอปพลิเคชันที่คุณติ๊กถูก
อืม ใช่ ใช่ยอมรับยินยอมก่อน
เราเนี่ยก่อนที่พระเจ้าจะจะส่งเรามาโลกนี้เนี่ยอัลเลาะห์ให้เราติ๊กถูก
ครับ
อ่ากด accept ไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ให้ร่างกายมานะโอเคแหละร่างกายแต่ละคนมันมันไม่เท่ากันเนาะมันก็มีข้อบกพร่องบางคนพิกลพิการบางคนปกติบางคนอ้วนบางคนผอมแต่สุดท้ายแล้วนะครับเอ่อเจ้าของเขาให้เรายืมใช้
อืม แต่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยบางนัดสร้างมาบนความเหมาะสมของคน
อืม
อะห์ซานีตักวี
อ่าในในวัตตีนวัตไซตูนอ่า
ในรูป ใช่สร้างพระองค์ทรงสร้างมาในรูปแบบที่ สวยงามที่สุดฟะตะบารอกัลลอฮุอัฮซะนุลคอลิกินซุบฮานะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่
อืม
สรรสร้างได้ดีเยี่ยมที่สุด
อืมเอาผมผมผมเห็นมุมเนี้ยผมยังนึกเลยถ้าสมมติจานฟิกเกอรี่เป็นเป็นคนผอมเนี่ยอาจจะไม่เท่เหมือนอย่างนี้ก็ได้
นั่น อ่ะใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้ <laughs>